ธุรกิจเจ๊งปิดกิจการแล้วคิดว่าลอดจากสมภาระรจริงไหมนะักธุรกิจหลายคนวันนี้ค่ะประสบปัญหาเรื่องของโควิดแล้วก็ต้องปิดกิจการไปใช่ไหมคะวันนี้ค่ะสิ่งที่อาจารย์นวลอยากจะมาบอกกับพวกเราทุกคนมันเป็นประสบการณ์นะคะที่ลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังจากเพื่อนของเขาที่ประกอบธุรกิจขายเฟอร์นิเจอร์แล้วปรากฏว่าก็เลิกกิจการไปแล้วนะคะเลิกกิจการไปมากถึง7ปีค่ะ แต่ในการเริกกิจการไปถึง7ปีเนี่ยใครจะเชื่อว่าอยู่ๆนะคะวันดีคืนดีสัมภกรก็มาเยือนจากกิจการที่เลิกไปแล้วและทำให้หมดตัวได้และสิ่งนี้ค่ะอาจารย์ก็แค่อยากจะบอกว่าไม่อยากจะให้เกิดกับพวกเราทุกคนที่วันนี้แค่กิจการนะคะไม่ประสบความสำเร็จต้องเจงต้องเลิกไปแล้วแล้วยังต้องมาเจอหนี้สินจากสัมภกรจาก รับรายได้ของกิจการที่ผ่านมาไม่ว่าเราทําธุรกิจอะไรก็ตามนะคะในการทําธุรกิจตรงนั้นน่ะถ้ามันนะคะไม่มีกฎหมายบอกว่าธุรกิจของคุณได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีแสดงว่าสมัตกรเองเขาก็มีอำน,นาจนะคะที่จะเข้ามาตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้เสมอถ้ามันยังอยู่ในอายุความทางภาษีซสมบัาิกรจะเอาข้อมูลที่เขามีพวกนี้นะคะ่ะมาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังได้มากถึง นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของกฎหมายมันมีอีกหลายๆธุรกิจนะคะบางคนทําธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเช่นกันถูกหักภาษีณนะที่จ่ายก็เข้าใจว่าตัวเองค่ะได้เสียภาษีกับทางกรมสรรัากรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หยุดกิจการรับเหมาก่อสร้างเนื่องจากสถานการณ์โควิดวันดีคืนดีอะคะ่ะก็ถูกนําข้อมูลนะคะ มาใช้เช็คบินทางภาษีย้อนหลักเช่นกันวันนี้อาจารย์แค่อยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้คุณนะะเคยทําธุรกิจแล้วคุณรับรายได้แต่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของทางกรมสรรพกร การที่เราหยุดกิจาการไปแล้วมันก็ไม่ได้ทําให้อายุฟาร์มทางภาษีอะค่ะถ้ามันยังไม่ถึง10ปีหรือเกิน10ปีขึ้นไปสัมภากรก็สามารถนําข้อมูลมาใช้เช็คบินทางภาษีย้อนหลักได้ทางแก่คุณก็ต้องนํารายได้ของคุณนะคะที่คุณได้รับที่ผ่านมามาเสียภาษีให้ถูกต้องเพราะว่าเวลาที่รอสัมภารมาเองค่ะดอกเบีย้ยทางภาษีของสัมภารมันไม่ได้หยุดถึงเราจะเลิกไปแล้วแต่ดอกเบีย้ยของเขาค่ะรันทุกวันทุกวันทุกวัน,ทวนแทนที่เราจะรอค่ะเรามาทําให้ถูกต้องก่อนมันก็จะ ช่วยเซฟตัวเองได้มากกว่านะคะเป็นกําลังใจให้กับทุกคนที่อาจจะเจอสถานการณ์อย่างนี้อยู่นะคะและถ้าอยากนะคะรับสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้นะคะที่เพจประหยัดภาษีบาทถูงวิธีบายนวลแทย์เอ็กซ์เปิดค่ะและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดนะคะคลิปวิดีโอใหม่ๆก็สามารถติดตามได้ที่อาศาัศัยแท็กเอ็กซเิทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษี สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอีก